สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบกันวันนี้อยู่ที่ บ้านเฉนียงนะครับตำบลเฉนียง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตรงนี้นะครับ กับพื้นที่ สี่ไร่นะครับที่ได้ขุดผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนกว่านะครับ หลังจากการขุดนะครับผมก็กลับมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เจอฝนฟ้ามานะครับ ให้ดูนะครับ ว่าสภาพดินนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีการ เซาะเล็กน้อยนะครับ เมื่อน้ำกับดินนั้นนะครับเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ ก็จะพาให้ได้ชมนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีการปลูก นะครับไม้ป่า เป็นบางส่วนแล้วนะครับ รอบข้างนะครับจะเป็นไม้ป่านะครับ ก็จะมีกล้วยมะพร้าวบางส่วนนะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับน้ำยังไม่เต็มนะครับเพราะว่า จะมีแค่น้ำฝนนะครับ น้ำยังขุ่นอยู่นะครับอยู่ระหว่างกำลัง ปรับสภาพนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมอีกครั้งนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทาง นะครับว่าขุดนาฝนนะครับ กลัวว่าดินจะเซาะจะพัง มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็มีบ้างนะครับ ธรรมชาตินะครับ ให้ท่านดูนะครับ ตามกาลเวลานะครับ ไม่มีสิ่งใดที่จะจีรังยั่งยืนนะครับ <laughs> แต่มันก็ไม่ ใช่ หมายความว่า พังแล้วมันจะกลบหรือว่ามันจะ ถมที่ขุดเลยทีเดียวนะครับมันก็จะมี เซาะร่องเซาะอะไรบ้างนะครับก็เป็นธรรมดานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นดินทรายนะครับเป็นดินทรายชั้นบนนะครับเป็นดินทราย นะครับได้มาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ชมตอนที่ กำลังเริ่มต้นการปลูกนะครับการขุดการปลูกนะครับ เพื่อที่จะได้ดูนะครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นนั้นจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็มาได้ขออนุญาตเจ้าของแล้วนะครับ ได้มาอัปเดตนะครับหน้างานขุดของเรานะครับ ตอนนี้ลง นะครับไม้ป่าไม้ผลเต็มไป เต็มพื้นที่หมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับแต่ว่ากำลัง ปลูกใหม่ก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับอีกไม่ กี่เดือนอีกนะครับก็จะ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่าแรกๆนะครับสภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับจะดูโล่งเหลงนะครับ เพราะว่าผมเคยทำ จุดตรงนี้มาก่อนนะครับ กว่าจะเขียวนะครับก็เป็นปีนะครับ ต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ปลูก วันเดียวสองวันนะครับก็จะ ได้เห็นผลเลยนะครับ ถ้ากรณีนะครับเห็นผลเร็วก็นะครับ จะมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะได้ ผลผลิตก่อนนะครับสำหรับต้นไม้ก็ต้องรอเป็นปีนะครับถึงจะได้ เก็บผลผลิตนะครับ อืม น้ำก็จะมีทุกบ่อนะครับ เป็นโคกหนองนาโมเดลพื้นที่สี่ไร่นะครับ สี่ไร่หรือห้าไร่ผมจำไม่ได้นะครับน่าจะห้าไร่นะครับ น้ำยังขุ่นนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ปลูกยางนานะครับปลูก ไม้สักไม้ประดู่ นะครับแบบผสมผสานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนานะครับ นี่ครบองค์ประกอบเลยนะครับ นาก็กำลังงามเลยนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ลาดเอียงมาด้านเดียวนะครับมาด้านนี้ นะครับก็จะ มีการกำหนดน้ำนะครับมีการกำหนดน้ำ เอ่อ ได้ดีมากนะครับ นี่นะครับสมมุติว่าถ้า น้ำในนาเยอะนะครับ เราก็จะปล่อย ลงในบ่อด้านนี้นะครับ นี่ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะอยู่ด้านบนนะครับเหมาะมากเลยนะครับถ้าเป็นที่นาลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านบนก็จะมีบ่ออีกหนึ่งลูกนะครับเป็นบ่อหลักเช่นกันนะครับก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านโน้นเวลาสูบลงมาในบ่อแล้วก็จะปล่อย ลงมาในนานะครับ ก็ถ้าจะมีการเลี้ยงปลาในนาข้าวก็จะเหมาะมากเลยนะครับคือเรากำหนดน้ำได้นะครับปิดเปิด แค่ นะครับ ดูนะครับถ้าเอียงปากท่อลงมานะครับน้ำก็จะไหลออกไปที่สระด้านนี้เลย นะครับ ก็โอเคนะครับพาท่านผู้ชมนะครับได้ ได้มาชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการที่จะตัดสินใจนะครับในการ จะลงมือทำนะครับ โอ้ นะครับต้นนี้ นะครับถ้าขายก็ได้หลายตังค์นะครับ เป็นต้นตะโกป่านะครับตะโก ตะโกนานะครับ ก็สวยมากนะครับต้นขนาดนี้ก็หลายตังค์นะครับ ราคาก็ น่าจะเป็นหมื่น หนึ่งเดือนกว่าหรือสองเดือนนะครับ จาก ที่เราได้ทำการขุดเสร็จนะครับก็ได้มาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับหรือว่าท่านผู้ชม นะครับ ได้ชมแต่ละพื้นที่หลังจาก การขุดของเรานะครับ ก็ให้ ได้มาชมอีกครั้งนะครับเราก็จะอัปเดตให้ ได้ชมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อ จะได้เก็บข้อมูลไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ บ่อหลักนะครับ บ่อตรงนี้ก็จะ ลึกมากนะครับ แล้วก็จะมีท่อนะครับนี่ เพราะว่าพื้นที่ลาดเอียงนะครับจะได้เปรียบ <laughs> เรื่องการกำหนดน้ำนะครับนี่ ถ้าเราเอียงท่อตรงนี้ปุ๊บนะครับน้ำก็จะไหล ไปทางนู้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็คุณตานะครับน่าจะ เก็บไอ ปิดน้ำไว้ก่อนนะครับไว้ ให้นาข้าวก่อนนะครับนี่ถ้าเป็นการเลี้ยงปลานะครับ ได้หลาย พันตัวเลยครับไม่ต่ำกว่า เป็นหมื่นตัวก็ยังได้เลยนะครับ เลี้ยงปลา กินพืชนะครับหรือว่าปลาดุกปลาอะไรก็สามารถที่จะเลี้ยงได้ในนาข้าวนะครับเพราะว่าเรากำหนดน้ำ ปิดเปิด นะครับออกได้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับได้มาชม โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ โอ้ลืมไปนะครับนี่ บ้านนะครับน็อกดาวน์นะครับก็เอามาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ ได้ชมผลงานของเราเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดล นะครับติดตามชมต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตาม ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ